เรามา test ในเส้นทางออฟโรดนะครับ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันถือว่า happy นะ Safari4x4 Thailand นะครับ วันนี้พามาดูยางตัวใหม่ของสายลุยนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางที่ผลิตในเมืองไทย เป็นแบรนด์ใหม่ละนะครับ เป็นยาง mud terrain วันนี้จะมาแนะนำสำหรับ สายลุยทั้งหลายแหล่ ตัวนี้คือยาง Delinte นะครับ Delinte นี่คือเป็นยางแบรนด์ไทยผลิตในเมืองไทย แต่มาตรฐานส่งออกนะครับ แล้วก็ส่งออกด้วยนะฮะ Delinte เนี่ยตอนนี้เปิดตัวใหม่สำหรับเมืองไทยเราตลาดในเมืองไทยเราพร้อมกันกับตลาดส่งออกนะฮะตัวนี้เป็นยาง mud terrain นะครับยาง mud terrain เนี่ยโดยมากก็คือรถขับเคลื่อน4ล้อ แต่เราจะเอามาใช้กับรถขับเคลื่อน2ล้อด้วยสำหรับสายหล่อนะครับลุยได้นิดหน่อยเอาทรงนะฮะตัวนี้เป็นสเปคยาง 285 75 16 สำหรับกระทะล้อขอบ 16 ใส่ได้ทั้งล้อแม็กและกระทะเหล็กนะครับตัวนี้เนี่ยเนื้อยางเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยจะค่อนข้างที่จะนิ่มนะผมเอามือจับดูเนี่ยความรู้สึกแรกคือเฮ้ยมันนิ่มมันนุ่มนะอันนี้หมายถึงว่าก่อนที่จะ test นะครับยางนี้เป็นยางใหม่ยังไม่เคยทดลอง สเปคของมันเนี่ย1เส้นเนี่ยรับน้ำหนักได้ประมาณ 1,200 กิโลกรัมโดยประมาณ 1 เส้น 1,200 กิโลกรัมแล้วคูณ 4 เข้าไปนะครับ4 ตันกว่า แต่ว่าโดยปกติธรรมดารถออฟโรดถ้าหากว่าใช้งานจริงเนี่ยเต็มที่ก็ไม่เกิน 3 ตัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือสเปคที่มันจะปลอดภัยอยู่ 4 ตันกว่า เราบรรทุกไม่ถึง 1 2 ต่อให้บรรทุกเกินจริงๆ over spec ได้ แต่ว่านี่คือความปลอดภัยก็คือเส้นหนึ่ง 1,200 กิโลกรัมโดยประมาณนะครับคูณ 4 เข้าไป ส่วนความเร็วสูงสุดที่สเปคมันให้มาก็คือ ความเร็วสูงสุดที่ ยังปลอดภัยอยู่ที่จะใช้ยางแบบ mud terrain นั้นได้ ทางเรียบทางแห้งทางตรงได้ถึงประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผมว่าขับอย่างนั้นเนี่ยค่อนข้างอันตรายละต่อให้ยางดีขนาดไหนก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับสภาพรถด้วยว่าช่วงล่างเราทำมาดีขนาดไหน สภาพเส้นทางเป็นยังไงนะครับออฟโรดเนี่ย รถหนักยกสูงเนี่ยผมก็บอกอยู่ตลอดเวลาแล้วขับไม่เกิน 120 ปลอดภัยกว่าครับ รูปทรงของมันเนี่ยนะ นอกจากว่า จะดุดันแล้วเนี่ยเนื้อยางนุ่มแล้ว เรามาดูด้านข้างของมันเนี่ยแก้มของมันเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสามารถตะกุยได้ แล้วก็กันเรื่องของความเสียหายเวลาลุยนะครับด้านข้างจะมีคล้ายๆหลายตัวเลยที่เราใช้กันอยู่พวก Maxxis หรือจะเป็น BF Goodrich หรือจะเป็น Cooper ที่เราใช้กันมาโดยตลอด ก็จะมีลักษณะที่แก้มกันเบียด กันกระแทกอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเข็มขัดรัดเหมือนกัน เพื่อให้ตัว ยางเนี่ยปลอดภัยจากหินบาดหรือว่าจะเป็นพวก ไปกระแทกพวกของแข็งนะครับสำหรับเวลาลุยสำหรับส่วนตรงนี้ ที่ผมชอบก็คือว่ายาง 285 75 16 ของ Delinte ตัวเนี้ย ผ้าใบเนี่ยหลายๆคนจะชอบผ้าใบหนาบางทีก็อาจจะถึง8ชั้นนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเป็นผ้าใบ6ชั้น ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าผ้าใบหนาเนี่ยจะแข็งแรงนะครับแข็งแกร่งทนทานแต่แลกมาด้วยกับความแข็งกระด้างแต่เราเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องการบรรทุกหนักขนาดนั้นแต่ถ้าสเปคนี้เกือบ 1,200 กิโลกรัมต่อเส้นเนี่ยแล้ว6ชั้นเนี่ยผมจะลองดูว่าเวลาไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะแข็งกระด้างมากไหมหรือว่ามันจะนุ่มพอใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับยาง MT ก็คือเสียงของมัน MT ยังไงดังอยู่แล้วดอกมัดแต่จะดังมากดังน้อยแล้วดังเมื่อเปรียบเทียบกับพวก BF Goodrich Cooper หรือ Maxxis หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ที่ขายดีอยู่ปัจจุบันก็จะมีตัว Crosswind นะตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะนุ่มเงียบเราจะมาดู Delinte ว่าเวลาใช้งานจริงในสภาพเส้นทางต่างๆ feedback จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองกับรถคันนี้นะครับเป็นตัว Revo 4 ประตูแต่ตัวนี้เป็น Prerunner นะครับแล้วยกสูง เดิมทีคันนี้เนี่ยใส่ยาง35อยู่ตอนนี้มา setting ช่วงล่างใหม่ช่วงล่างก็ใช้คาแมนแล้วมาเซตใหม่แล้วก็จะใส่ยางประมาณ285 75 16คือประมาณ33ขอบ16ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันช่วงเวลาเรา test ว่า ประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ ตอนนี้ทดสอบยาง Delinte นะครับยางใหม่ของไทยนะครับยาง Delinte นี่ก็ผลิตในเมืองไทยเหมือนกับยางแบรนด์ดังๆหลายๆยี่ห้อนะครับ ตัวนี้เป็นยางแบบ MT คันนี้เป็น Revo นะครับเป็น Revo Prerunner ยกสูง3นิ้วนะครับ เราก็ใช้ยาง Delinte MT ขนาด 285 75 16 นะครับ ผมใช้ เส้นทางทดสอบบนทางดำเนี่ยวิ่งมาจากกรุงเทพ เส้นเดิมที่เราคุ้นเคยก็คือเส้นไปนครนายกนะฮะตอนนี้ก็ ใช้ทางดำเนี่ย ความรู้สึกเลยแรกเลยก็คือมันนุ่มนวลอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นยางที่ยางใหม่นะครับต่อให้เป็นยาง MT ตัวเดิมที่เปลี่ยนออกไปก็คือเป็นตัว BF Goodrich นะครับแต่ว่าเป็นตัวเก่าก็คือเป็นตัว KO2 นะครับ AT นะฮะเมื่อเปรียบเทียบถอดเปลี่ยนเป็นตัว Delinte MT 2857516 เนี่ยสิ่งแรกที่ได้รู้สึกคือมันไม่ได้แข็งจากเดิมนะครับ ไม่ได้ว่ายาง MT ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่ายาง AT ซึ่งอาจจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ายาง Delinte ตัวนี้เนี่ย มีชั้นผ้าใบที่น้อยกว่านะครับตัว KO2 ตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะชั้นผ้าใบ จะ8ชั้นนะครับตัว Delinte ตัวนี้ MT เนี่ยจะมีชั้นผ้าใบ6ชั้นนะครับซึ่งชั้นผ้าใบเนี่ยที่มันต่างกันเนี่ยมันก็จะให้ความแตกต่างกันในเรื่องของความ นุ่มนวล อันนี้เราเปรียบเทียบกันเนี่ยมันจะเปรียบเทียบยากเพราะว่าจริงๆแล้วตามหลักแล้วเนี่ยยาง AT เนี่ย มันก็จะ นุ่มกว่าโดยปกติอยู่แล้วเทียบกับ MT นะเพียงแต่ว่า AT ตัวที่เปลี่ยนออกไปนั้นชั้นผ้าใบเขาเยอะนะครับ8ชั้นแต่ตัว Delinte ตัวนี้ชั้นผ้าใบ6ชั้นนะครับชั้นผ้าใบน้อยกว่าเนี่ยเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยมันให้ความนุ่มนวลมากกว่าเพียงแต่ว่าการรับน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะได้น้อยกว่าตัวที่เป็นชั้นผ้าใบมากกว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ไม่ได้สูงมากประมาณสัก 80-90 เนี่ยข้อเสียของยาง MT โดยทั่วไปเลยก็คือว่ามันจะมีเสียงดังรบกวนนะครับอันนี้ต่อให้นุ่มนะครับแต่เสียงดังอยู่แล้วนะครับ ยาง MT ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ค่อนข้างที่จะให้เสียงที่รบกวนอยู่แล้วนะครับเปรียบเทียบไปแล้วจากที่เคยใช้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้ายางใหม่ต่อยางใหม่นะ MT ตัวเนี้ย เสียงดังถ้าไปเทียบกับตัว ที่เราใช้กันอยู่เอาง่ายๆอย่าง Maxxis อย่างเงี้ย ถ้าเป็น Maxxis ตัวก่อนหน้านี้เป็น MT 762เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า Maxxis เนี่ยตัว MT 762เนี่ย จะเงียบกว่านะครับนุ่มประมาณ ใกล้เคียงกันแต่เสียงของ Maxxis 762เนี่ยตัวมัดตัวนั้นเนี่ยจะนุ่มกว่าแต่ว่าตรงนั้นมันเลิกผลิตไปแล้วไง ปัจจุบันนี้จะเป็น764นะครับแล้วก็เป็นตัวใหม่นะฮะเสียงดังเนี่ยผมว่าพอๆกันกับตัวนี้ใหม่ต่อใหม่นะพอๆกันความนุ่มก็เรียกว่าความนุ่มพอๆกัน แต่ที่ผ่านมานั้นน่ะ ยางดีๆเนี่ยมันถูกเลิกผลิตไปหลายรุ่นนะครับตัว Delinte ตัวนี้เนี่ยผมถือว่าราคามันขายปลีกตอนนี้เส้นหนึ่งประมาณ 6,000 บาทเทียบกับสมรรถนะเนี่ยผมณเวลานี้เนี่ยยังไม่ได้ใช้งานยาวสักเท่าไหร่นะครับใช้มาประมาณสัก100 โลเท่านั้นเองยางตัวนี้นี่วิ่งออกมาเนี่ยใช้วิ่งแถวนั้นนะครับแถวร้านแล้วก็เอาออกมา test เลยเนี่ยอายุยางตัวนี้วิ่งมาเป็นระยะ ทางประมาณสัก100 กิโลเมตรแค่นั้นเองตอนนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็วสัก90นะเพราะว่ารถเยอะหน่อยอันนี้วันนี้เราออกมาสายนิดนึงนะครับออกมาเย็นละพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่สายหรอกเย็น เส้นนครนายกก็เป็นเส้น ถนนที่เป็นทาง ลาดยางนะครับเป็นยางมะตอยนะครับ ความนุ่มของยางมะตอยเนี่ยมันจะมากกว่าทางดำที่เป็น ยางแบบที่เป็นถนนแบบคอนกรีตนะครับบางเส้นทางเป็นคอนกรีตมันก็จะ แข็งกระด้างกว่านี้นะที่ถนนนะครับแต่ยางมะตอยเนี่ยมันจะนุ่มกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ณเวลานี้ความนุ่มถือว่าใช้ได้แต่เสียงรบกวนเนี่ย มีเสียงรบกวนดังอยู่ใช้ได้เลยนะเสียงดังอยู่ เทียบไปแล้วก็อย่างที่บอกพอๆกับตัว Maxxis ตัว มัดตัว764นะครับก็เรียกว่าเสียงดังพอๆกันเลยถ้าใครที่เคยใช้ตัว Maxxis ตัวนั้นเนี่ยจะพอกัน นะฮะ แต่ถ้าเทียบกับ BF Goodrich ตัวใหม่นะครับ KM3 รู้สึกว่า BF จะเงียบกว่าหน่อยหนึ่งนะครับจะเงียบกว่าหน่อยหนึ่งหรือว่าจะเป็นตัว Cooper นะครับ Cooper STT Pro นะครับตัว Mud Terrain ก็จะเงียบกว่าหน่อยหนึ่งนะครับเงียบกว่านิดหน่อย ตัว Delinte ตัวนี้จะดังกว่านิดหน่อยนะครับซึ่งก็ดังพอๆกับตัว Maxxis เนี่ยผมว่าความรู้สึกของผมเนี่ยดังพอๆกัน ตอนนี้ผมใช้ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเสียงก็ดังขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่นะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ยังคุยกันรู้เรื่องนิดนึงแต่ว่าเสียงดังเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วนิดนึงลองดูนะถนนมันโล่งๆก็ใช้สัก120เนี่ยเดินทางไกลก็มีความรู้สึกว่าเสียงดังมากขึ้นนะครับเสียงดังมากขึ้นแล้วก็การเกาะถนนก็ ยังอยู่ในลักษณะที่สามารถควบคุมได้นะครับก็ขับสบายๆแต่สเปคยางเนี่ย ความเร็วสูงสุดที่ บริษัทแจ้งมาสำหรับยาง ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณสัก160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ยังปลอดภัยอยู่แต่นี้ผมรู้สึกได้ถึง ความปลอดภัย ขณะที่ใช้ความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ยังรู้สึกว่าสามารถควบคุมรถได้ดีอยู่นะฮะแล้วก็เป็นความเร็วเดินทางที่ปลอดภัยและสำหรับยางมัดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการใช้ความเร็วสำหรับยางตัวนี้ นี้เรามา test ในเส้นทางออฟโรดนะครับ เส้นทางก็เป็นลูกรังนะครับแล้วก็เป็นโคลน เป็นหญ้านะครับฝนเพิ่งตกไปนะฮะแล้วก็น้ำก็ค่อนข้างเยอะมีข้ามน้ำด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่ามัน รถคันนี้มันเป็น Prerunner ขับ2นะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าการขับในเส้นทางพวกนี้ปกติมันก็จะไม่ใช่เส้นทางที่รถ ขับ2มาขับนะแต่นี้ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะใช้ทักษะนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นยางประเภทอย่างอื่นเช่นเป็น AT All Terrain หรือว่ายิ่งเป็น HT หรือ Highway Terrain เนี่ยจะค่อนข้างลื่น อันนี้จะสลัดโคลนได้ดีนะครับก็ถือว่า happy นะ ในตัวนี้ถือว่า happy ขับได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าปกติเนี่ยผมจะเซตลมยางช่วยนะครับถ้าเซตลมยางช่วยเนี่ยก็จะขับได้ดีกว่านี้ยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ สำหรับตัวยางตัวนี้ วันนี้ก็มา test กันที่สนาม ที่นครนายก ก็เป็นสนาม ATV แล้วก็พื้นที่ก็มีให้ test เยอะค่อนข้างโอเคนะครับ ลงโคลนลงอะไรก็ค่อนข้าง ปั่นโคลนเนี่ยค่อนข้างเกาะได้ดีนะ ถึงแม้จะเป็นแค่รถขับเคลื่อน2ล้อนะ กลับมาแล้วนะครับสำหรับการทดสอบตัวยาง Delinte ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับก็เป็นปกติของยาง mud terrain สมรรถนะโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับวิ่งทางดำก็อย่างที่บอกขับประมาณ120เนี่ยขับสบายอยู่ ความนุ่มมีให้นะครับแต่เสียงดังเนี่ยมาเลยนะครับมาตั้งแต่60แล้วล่ะแต่ก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องนะครับ80 100หนึ่งก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องแต่120เนี่ยเสียงค่อนข้างดังนิดนึงแต่ก็ยังไม่ถึงกับขนาดคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ผมว่าความเร็วประมาณ120เดินทางนี่ถือว่าสบายๆนะครับส่วนทางดำถือว่าโอเคนะครับทางลูกรังก็ถือว่าโอเคแต่เด่นที่ทางโคลนนะครับอย่างที่เมื่อกี้ที่ไปปั่นมานะครับก็ถือว่าโอเคนี่ขับเคลื่อน2ล้อนะครับขับเคลื่อน2ล้อนี่ก็ถือว่าโอเคมากที่มาดูนะครับดอกยางเนี่ยถือว่าโอเคนะครับถือว่าดอกยางนิ่มมากนะนิ่มมากแล้วก็หนามหายไปแล้วเพราะว่าปั่นเยอะเมื่อกี้นะครับปั่นเยอะก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นยางทางเลือกอันหนึ่งนะครับเป็นยางแบรนด์ใหม่ของไทยนะครับแล้วก็ถือว่าราคาไม่สูงมาก สำหรับท่านที่สนใจติดต่อได้สำหรับ Delinte นะครับที่สำนักแต่ง Safari Offroad 4x4 เราเป็นตัวแทนจำหน่ายยาง Delinte อยู่สอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้สำหรับยาง Delinte ยางไทยแบรนด์ไทยนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ